อ่าก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม WebGreenTea นะครับเราอยู่ในเกม จี ที เอ gta Online นะครับ gta 5 Online นั่นเองนะครับสำหรับ part นี้ก็น่าจะเป็น part ที่ที่เท่าไหร่วะที่สี่นะครับน่าจะที่สี่ จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ part นี้เนี่ยเราจะไปแต่งรถคันหนึ่งนะครับที่เป็นรถที่ราคาแพงที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับเป็น ใน นับนับเฉพาะรถยนต์นะคือรถคันนี้แพงที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเจ้านี่เลย grotti x แปดสิบ Proto Pronto อะไรสักอย่างนะครับ ก็ราคาสองล้านเจ็ดนะครับผมซึ่งผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับเก็บอยู่ในโรงรถของผมเองนะครับผมซื้อมามันจะมีโปรโมชั่นอยู่ตอนนั้นลดเหลือราคาสองล้านครับผมก็รีบกดซื้อมาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ซื้อแล้วอยู่ในโรงรถของผมเองนะครับ เราจะไปวันนี้เราจะไปแต่งเจ้าคันนี้กันนะครับ ดูซิว่าความแรงของมันเนี่ยจะสมกับราคาของมันหรือเปล่านะครับแล้วมันจะแต่งได้มากขนาดไหนเนี่ยเราไปดูกันเลยนะครับผมไปเราไปที่โรงรถของเรานะครับอ่านะครับพอเรามาที่โรงรถของผมนี่นะครับเจ้าคันนี้ นะครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ลองขับเลยนะครับเนี่ยมาจอดอยู่ในโรงรถของผมนะครับยังไม่ลองขี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองขี่ครั้งแรกเลยนะครับในคลิปนี้เลยนะฮะลองกันเลย โอ้โหเสียงเปิดประตูมันแบบฟึบ มันดูพรีเมียมยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อ๋อ อ่าโอเคนะครับอ่าภาพอาจจะมีอาการแหลกๆนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ไม่นิดหน่อยอาจจะแหลกเยอะอยู่นะครับเพราะว่าคอมของผมเนี่ย กากพอสมควรนะครับเล่น gta v ได้ก็บุญหัวแล้วนะครับอ่ามาดูของในเรื่องเรื่องของรถกันบ้างดีกว่านะครับเสียงของมันเดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องดูนะ เช็ด เช็ด ว้าเสียงโคตรโคตรจะโคตรจะรถแข่งนะครับผม อ๋อเดี๋ยวผมอยากฟังเสียงสตาร์ทอีกทีมีเสียงสตาร์ทไหม ไม่เสียงประตูมีเสียงเลยนะเดี๋ยวลองเงียบฟังเสียงดูนะครับ น่าเสียงฟิบนะครับผม อ๋อเสียงสตาร์ทก็ใช้ได้นะครับ อ๋อลองลอง ลองขี่ฮะ โอ้โหเสียงอย่างกับ เอฟ วัน นะครับ สุดตีนจริงๆนะครับ โอ้ย สอยป้ายไปแล้ว อ๋อสังเกตสังเกตตรง อ่า สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับจะจะกระดิกตามที่เราเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายก็กระดิกซ้ายไหมเออใช่นะครับเลี้ยวซ้ายกระดิกซ้ายเลี้ยวขวากระดิกขวานะครับ ใช่ไหม อ่านะฮะเห็นไหมปึ๊ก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 นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองขับไปแต่งกันนะครับผม อ๋อ ตอนไฟแลบมันจะมีเสียงแป๊กๆเสียงไม่เหมือนท่อเลยเสียงเหมือนแบบเอาเหล็กมาตีกันอะนะครับ อืม แต่โดยรวมแล้วผมถือว่าชอบนะเสียงเสียงนี้ใช้ได้เลยนะครับ เสียงนี้สุดตีนนะครับ เสียงนี้ยังกับ เอฟ วัน นี่ขนาดยังไม่แต่งนะเนี่ยอ๋อโอเค เดี๋ยวเราไปแต่งกันนะครับ
What miracle did you want me to perform?
อันนอนะครับโคตรหล่อนะครับอ่าเราชนป้ายมาเมื่อกี้นะครับซ่อมไปสักหน่อยสามร้อยนะครับ
Better than when she came in, that's for sure.
อ่า ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้คันนี้มาเนี่ยเก็บเงินอยู่แทบตายเหมือนกันนะครับ เล่นโอ้โหเล่นไฮกันหลายรอบเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็ผมก็เพิ่งไปเล่นเล่นมาเพิ่มมาสดๆร้อนๆเลยเพื่อจะเอาตังค์มาแต่งรถเนี่ยแหละครับ มาแต่งคันนี้เลยนะครับ อืมเริ่มกันเลยครับมาที่เกาะครับ ใส่ไปเลยครับ สุดไปเลยห้าหมื่นนะฮะตังค์เราจะหายพวบๆนะครับ เบรกนะครับ racing race brake เลยฮะ เบรกรถแข่งนะครับสามหมื่นห้าพันจัดไปนะครับ
Perfect installation.
อันนี้เป็นอ่าหน้ารถนะครับ มันมีอะไรบ้าง อันนี้ primary color อ่าไม่เอา ไม่เอา carbon fiber นะครับ ใส่ไปฮะคาร์บอนนะครับ
You got great taste.
แล้วก็ Engine นะครับ เวลสี่ไปเลย สามหมื่นสามพัน นะครับ ยัดเข้าไป อันนี้เป็นท่อนะครับ อ่า ท่อจะสังเกตตรงท่อนะครับ มันจะ มัน ถ้าเรา อันนี้ราคาท่อที่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ นึกคำพูดไม่ออกนะครับ พูดติดๆขัดขออภัยนะครับ อ่า มันจะ ถ้าเราเลือกอันนี้เนี่ย มันจะมีแบ่งแบบท่อมันจะแบ่งเป็นอย่างเงี้ยสองฝั่ง แบ่งแบ่งครึ่งอ่ะ เออ แบ่งครึ่งท่อ ซึ่งปกติจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ซื้อไปนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาเบาๆ Explosive อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นระเบิด อันนี้ อ่า เป็นเสียงแตรรถนะครับ ขอไม่แต่งแล้วกันนะครับ เปลืองตังค์นะฮะ มาถึงของไฟกันบ้าง ใส่ไปเลยฮะ ไฟซีนอนนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ไฟนีออน เดี๋ยวเพิ่งแต่งแล้วกัน ขอไปเลือกสีรถก่อนแล้วค่อยมากลับมาแต่งนะครับ อันนี้ประกันไม่เกี่ยวนะฮะ ป้ายทะเบียนนะฮะ สีดำนะครับ จัดไป รีสรีสเปรย์นะครับ โอ้โห แต่งเยอะมากนะครับ สีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดูก่อนสีไหนสวย สีชมพูนะครับ ชมพูดำ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยว ลองผมอยากลองกดดูสีเขียวสีที่ผมชอบนะฮะ สีเขียวมะนาวลองดูเล่นๆนะฮะ นี่นี่นี่ ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ไม่เอาอ่ะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กับสำหรับคันนี้นะครับ อ่า ผมว่านะ อื ม ชึบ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  มีสีไหนสวยๆมั้งเนี่ย อืม สีออกเหล็กๆอย่างนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ แบบออกแนวแบบโทนมืดๆหน่อยนะครับ เฮ้ย อย่างนี้ก็สวยนะ จริงๆแล้วอะ เนี่ย Black Steel Dark Steel Black Black กับ Black กับ Dark เนี่ยสวยกว่ากัน นะครับ ออกแนวเป็น เอาเป็นว่าผมจะแต่งคันนี้เป็นโทนมืดๆหน่อยแล้วกันนะครับ อืม แบบไหนดี Black Steel แล้วกันนะครับ ปึ๊บ จัดไป นะครับ เอ้ย มันมี เดี๋ยวนะ ผมเลือกเป็น ผมมีสีทองด้วย ไม่เอา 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 เป็นสีด้านดีกว่าไหม สีด้านน่าจะสวยกว่าไหม นะครับ Black อ่า สีด้านไม่มี ไม่มี Black Steel นะครับ เอาสีนี้แหละ นะครับ เอ๊ะ หรือจะเอาเป็นสีเทาดี ไม่สวยนะฮะ อ่า ต่อไปสีที่สองนะครับ สีโคมเลยไหม อ่า ไม่เอาดีกว่านะฮะ คลาสสิก อ่า เปลี่ยนเป็น dark ดีไหม ตรงนี้ จะเป็นสีเดียวกันไปเลย หรือยังไงดี silver ไหม หรือจะเป็น carbon black carbon black กับ black ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ ขออภัย เฮ้ย เอาอันนี้ดีกว่านะครับ สีนี้ใช้ได้อยู่นะ ไม่ดำจนเกินไปนะครับ เอาสีนี้แล้วกัน เอ้ย ไม่เอา มัน มันต้องดำกว่านี้นิดนึงอ่ะ นี่แล้วกัน carbon black ดีไหม อันนี้แหละนะครับ ขี้เกียจเลือกมากนะครับ โอเคนะฮะ คันนี้ผมจะแต่งออกสีแบบดำๆมืดๆหน่อยแล้วกันนะฮะ อันนี้สีตรงไหน เอาสีภายในนะครับ เอาสีอะไรดีวะ เอ๊ะ หรือจะเป็น เดี๋ยวค่อยเรา เราค่อยมาแต่งตรงนี้ทีหลังแล้วกันนะฮะ อ๋อ นี่สีขอบนะฮะ ใช่ไหม ใช่นะครับ สีขอบ ขอบเนี่ย ขอบล้อขอบ อะไรพวกเนี้ยนะฮะ มันสีอะไรดีนะฮะ โอ้โห เฮ้ย ดำแดงก็สวยนะ เฮ้ย ใช้ได้เลยอะ ดำแดง เฮ้ย ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวลองลองดูสีอื่นก่อนนะครับ สีชมพูก็ใช้ได้อยู่นะครับ สีม่วงไหม อ่า สีหรือจะเป็นสี เอ๊ะ อัลต้าบลูก็โอเคนะ สีเขียวแป๊บนึงนะฮะ lime green โอ้โห สุดตีนะ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ lime green แต่ไม่เอานะฮะ ผมแต่ง แต่งรถสีเขียวดำมาเยอะแล้วนะฮะ เอ๊ะ แล้วสีเหลืองล่ะ มันมีไหมนี่สีเหลือง เฮ้ย สีเหลืองก็โอเคนะ Racing Blue Yellow เฮ้ย เอาสีดำแดงดีกว่านะฮะ ผมว่านะ เนี่ย red เลยเนี่ย Formula Red อ่า Torino Red นี่แหละ Torino Red มันแป๊ดดีนะฮะ เฮ้ย สวยนะฮะ จัดไปนะฮะ สองพันแปด อ่ะ สัญลักษณ์ Q มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่เอาเนี่ย ไม่ใส่ นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่นี่ยังไม่เปลี่ยน Trim Color สีภายในนะฮะ สีแดงไปเลยไหม แต่ขอเป็นแดงอ่อนๆหน่อยแล้วกัน เออ แดงอ่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับ แดงแก่ๆนะครับ มันแก่หรืออ่อนวะอย่างเงี้ย <laughs> แดงแก่ๆแล้วกันนะครับ อ่า โอเค สมมุติขายได้เท่าไหร่ ล้านสองนะฮะ สเกิร์ต แต่เรายังไม่ขายนะ อืม มาดูสเกิร์ตกันบ้างนะฮะ อ่า นี่สีที่สอง เอ้ย primary อ๋อ โอเค ชึบ เป็นคาร์บอนแล้วกัน carbon fiber skirt นะฮะ อือจัดไปนะครับ หมื่น หมื่นกว่า สปอยเลอร์นะฮะ นี่ตัวทำให้รถเราเท่เลยนะฮะ โอ้โห เบลเลอร์นะฮะ และสองอันนี้มันต่างไง อ๋อ มีข้างๆตรงนี้นะฮะ เพิ่มข้างๆมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ โอ้โห อันเบลเลอร์เลย โคตร โคตรจะรถแข่งนะครับ เอาไปเลยฮะ ชอบ ผมชอบอะไรที่มันแบบจัด เต็มนะฮะ
Now that's a custom job.
อ่า หายไปแล้วหมื่นสามนะฮะ suspension อันนี้ suspension นะครับ คือการโหลดเตี้ยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหลดต่ำสุดไปเลยนะฮะ สี่พันสี่ จัดไป transmission ระบบเกียร์ฮะ จัดไป เกียร์รถ แข่งนะครับ
Hairpin turns are gonna be F U N.
เทอร์โบ นะฮะยัดเข้าไปนะฮะ เสียงเทอร์โบมันเฟี้ยวดีนะฮะ มันดังชิงชิงชิงนะครับ วิวนะฮะ ล้อนี่ ผมว่าผมจะ ผมว่าผมจะไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าล้อมันเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วแบบมันมีขอบสีแดงของมันด้วย ใส่ล้อของมันแล้วสวยมากนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่เปลี่ยนแล้วกันล้อนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าถ้าไม่เปลี่ยนล้อนี่มันจะ เนี่ยนะ ทำไมอ๋อ ใส่ color ไม่ได้ ใส่ยางไม่ได้นะครับ อันนี้ยางกันกระสุนนะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ
This is the same stuff they use on armored cars.
สีของควันนะฮะ ควันสีอะไรดีนะฮะ สีแดงไหม หรือจะเป็นสีดำไปเลย สีแดงแล้วกัน โอ้แต่แพงเหลือเกินอ่ะ ระดับนี้ละ สีแดงไปเลยนะฮะ ควันแดง นะฮะ นานๆทีผมจะแต่งแนวดำแดงบ้างนะครับ Windows นะฮะ อ่า อืมแป๊บนึงนะ เอาแค่ light smoke ก็พอนะครับพันห้านะครับ ไม่ชอบหน้าต่างที่มันมืดเกินไปนะฮะ หมดแล้วนะฮะ มีอะไรที่ผมก็ ผมคิดว่าจะกลับมาแต่งตอนแรกไหม ลืม อ๋อ นี่ไฟไฟใช่ ไฟนีออนนะครับ นีออนเลี้ยวรอบคันเลยนะฮะสามหมื่นจัดไปสีอีกนะฮะ เลือกสี ชึบ สีอะไรถึงจะเข้ากับคันนี้นะฮะ สีออกส้มๆ แดงมาเลยไหม สีแดงแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ใช้ได้อยู่นะครับ งอจัดไปหกพันหก เอาโอเค ค้างนิดนึงนะฮะ ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ ลอง เดี๋ยวผมลองไล่ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อะไรที่เรายังไม่แต่งนะครับแกนเบลลี่ แป๊บนึงนะ อันนี้มัน อ๋อ ผมจะดูว่าเผื่อมันมีสีอื่นที่เข้ากับรถผมมากกว่านี้นะฮะ Midnight Blue ไม่น่ามีแล้วแหละนะฮะ Stone Silver ไหม ไม่สี silver ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ไม่เอาละ เสียตังค์ซื้อไปแล้วนี่ โอเคฮะสำหรับการแต่งคันนี้ก็ เอาไว้แบบหน้าตาแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็สวยใช้ได้เลยนะฮะ สีดำแดงนะฮะ ออกแนวมืดๆนะครับ อ่ะ เราลองไป test กันดูเลยดีกว่านะฮะ เจ็ด เช็ด เช็ด เสียงโคตรแน่น แน่นกว่าเดิมเยอะเลย อ๋อ เช็ดแค่ โอ้โห สุดตีนนะฮะ มันต้องอย่างนี้นะครับ ให้สมกับราคา สองล้านเจ็ด ทั้งหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันที่สนามบินดีกว่านะครับ หืม เดี๋ยวนะ อื้อหือ เสียง สุดยอดนะฮะ โอ้โห มีอาการแหลกนิดหน่อยนะฮะ ขออภัย โอ้โห สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ สนามบินมึงไม่เปิดเหรอ อาชีพหายละ จะเข้าไปไงล่ะ คือ คือมันมีวิธีเข้านะ แต่รถกูเพิ่งแต่งมา เข้าใจไหม คือ คือรถกูเพิ่งแต่งมา จะให้ขึ้นด้วยวิธีนี้มันก็ โอ้โห เสียดายรถตัวเองนะฮะ งั้นจะลองดู จะพยายามทำให้รถมันเสียหายน้อยที่สุดนะครับ มันมีวิธีทางอื่นไหมว่าเข้าไปแบบรถไม่เสียหายเนี่ย อันนี้ไม่รู้จริง นานๆที่จะได้มานะครับ สนามบินนะฮะ เสียงรถก็แบบสุดยอดนะฮะ ยังกันอยู่ในสนามแข่ง ไป ไม่ต้องแรงมากก็ได้นะ ช้าๆเรื่อยๆฮะ เอ้า นั่นไงซัดเป็นหนึ่งรอยนะฮะโอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันทดสอบกันนะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่สนามบินแล้วนะฮะ เราเตรียมพร้อมนะฮะทางตรงไปเลยนะครับ แล้วก็มีบาดแผลหนึ่งแผลนะฮะชนเมื่อกี้ตอนเข้าสนามบิน นะฮะเปิดไฟด้วยเพื่อความเฟี้ยวนะฮะแต่งไฟซีนอนมาก็ต้องใช้นะครับ นะฮะ ก็อย่ารอช้าฮะจัดไปนะฮะ เร่งเครื่องก่อน อ๋อชอบเสียงเครื่องมากเลย เบิร์นตั้งหน่อยมา ดูภายในด้วยยังไม่ดูภายในเลยนี่หว่าโอ้ งอ โอเคนะฮะสำหรับภายใน พร้อมสาม สองหนึ่งไป อือหือโคตรจะเฟี้ยว เสียง เสียงนี้บอกเลยเหมือน เอฟ วัน มากนะฮะ เหมือนอยู่ในสนามแข่ง ว้าว เบรก โคตรแรงนะฮะเดี๋ยวไปอีกรอบกลับอีกรอบ ไป อ๋อสวยทุกมุมนะฮะรถคันนี้นะครับถ้าไม่มีแผลตรงนี้เนี่ยโคตรจะจะดูดีมากเลยเนี่ยนะฮะถ้าไม่ชนตอนเข้า นะฮะ <coughs> นะฮะก็สำหรับคันนี้ก็สุดยอดเลยจริงๆนะครับ ก็สำหรับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับการแต่งรถเจ้า grotti x แปดสิบ นะฮะหรือ x แปดสิบ นั่นเองนะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับผม